สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอนสบายดียามเช้าๆเด้อพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องเนาะกับซ่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย มารับเอาเฒ่าแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มารับเอาเฒ่าแม่ครับ ชุมป้าพี่น้องเอ้ย หมอลำประตูนห่านหรือยังเด้เนาะ อ่าโธ่ โอ้ยังขายอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ว้าโธ่ ม่วนนี่เลยเนี่ย
โอ้ยน้องนะกินยานกกระไทยเบอร์เพิ่งซื้อกินยานกกระไทยเบอร์เพิ่งซื้อไอ้เรียกเบิ่งอะไรเข้าแล้วน้องแล้วน้องจนไอ้บัดบันตั้งแต่น้อยจนใหญ่หลายปี
หมอลำมาท่านในลงห้านพี่น้องเอ้ย
ตั้งแต่น้อยจนใหญ่หลายปีบ่เคยเห็นสาวใดขายเสมอปานนี้กระดง บอกเอ้ยเรื่องเงินกระดงสิแต่งเอาน้องผู้สาวไทยเพิ่งซื้อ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 เศร้ากระเบิ่งยังแรงกระจอ
ว้าพี่น้องเอ้ย
ส่วนน้องไปเล่นมากระเด้อส่วนน้องไปเล่นมากระเด้อไทยเปิงเสือเป็นตะหยอกแทนโอไทยเปิงเสือเป็นตะหยอกแทนโอ เป่าลอและลงเย็นลูกสะเลนขี่รถมากะไอมาหอเทือนน้องยามใดจอดรถไฟแนวบ้านไทยนะยามเป็นเจ้ายืนตาพาอย่าไปยามมาแม่จนตาเพ
ม่วนบ่ ม่วนบ่
บ่แม่นไอ้บ่ทะเล
ม่วนอยู่บ่
บ่แม่นไอ้บ่ทะเลยามเจ้ายังเห็นละไทยเพิ่นจะยนเพิ่นจะยนละไทยเพิ่นจะยน
<laughs> ว้าพี่น้องเอ้ย
เพิ่นจะยนละไทยเฮ็ดเฟือจะเพิ่งตามมาจะบานหลดจะมาเอามาส่วนไปเล่นตะวันเอามาส่วนไปเล่นตะวันทอละมันใส่ตาผู้นำเย็นแน่นอนลองไปคนไหลมึงได้บ่ลองไปคนไหลมึงได้บ่ได้บ่ดาบางไก่บ่หกเจ้าผู้เดียวไอ้ที่เกี่ยวเที่ยวแต่บ่ลงไอ้ที่เกี่ยวเที่ยวแต่บ่ลงข้าได้เป็นผู้นำไอ้สิลง
โธ่พี่น้องเอ้ย
ไอ้สิลง น้องบุญอา
ยาวซ่องแจ้งพี่น้องยาวซ่องแจ้ง โอ้คักขนาด ถ้าอยากเมื่อก็เสียดายพี่น้องเนาะกำลังม่วนกำลังเขาได้เอาเข็มมันว่า รอให้หมอลำตนห้านก่อนพี่น้องเอ้ย
ให้เป็นน้ำยา คือจังบ่เป็นคือ เก่า ตั้งแต่เลิกเขา ไอ้บอกคือเก่าคือลา กินข้าวบ่แซ่บโดนบ่ลาคือบ่บอกนา อายเป็นน้ำยา คือจังจบนี้จบนั้น สิทาขอยังกา น้องนั้นก็เป็นเมีย สิกินหรือว่าสิบายก็แล้วแต่ เท่านั้น ว่าอยากกินนมนอน เสียให้กินดอกน้ำตา จมเบิดมือบดวันบ่อยากกินนมบ่อยากกิน กาแฟ สิดวดสิเลีย ก็แล้วแต่ สิเฮ็ดเอาขอเพียงอายอย่ากินเหล้า อย่าเมานิสัย
ม่วนช่วงแจ้งพี่น้องม่วนช่วงแจ้ง
สิเสีย อยากกินนมสักนี้สิทาพออยากน้ำเมีย ขนาดกินเหล้ากินเบียร์ ดอกยังบ่เคยสิจม อายเป็นน้ำยา คือจังจมดูคักแท้ ตั้งแต่เริ่มแก่ จมแต่ว่าอยากกินนม แต่ก่อนแต่หลังคือจังบ่เห็นอายจม ถ้าอยากกินนม สิซื้อ ให้กิน ดอกนา ขอบใจได้ไหมเด้อ ใช่ยัง หัวเขา
ปาดพี่น้องเอ้ย ม่วนแห้งขนาดเลย
บ่ได้สัก
จนแจ้งจากปางพี่น้องเนาะ โอ้ยคักคักคักพี่น้องคัก เพราะอยากให้มีสามมือสามคืนไปเลยพี่น้องเนาะ
สิโดดสิเลีย ก็แล้วแต่สิเฮ็ดเอา ขอเพียงอายอย่ากินเหล้า อย่าเมานิสัยสิเสีย อยากกินนมสักนี้สิหาขออยากน้ำเมียขนาดกินเหล้ากินเบียร์
ม่วนหลายม่วนหลายพี่น้องเอ้ย
ดอกยัง บ่เคยสิจ
โอ้เต่าแม่อยากเมื่อเลยพี่น้องเอ้ย
อายเป็นน้ำยา
ปาดตัวพ่อ
คือจังยมดูคักแท้
ไปถ่ายอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
ตั้งแต่ลืมแก่
ตะกี้ว่าสิถ่ายหมอลำตัวนั้นเต่าแม่มาจากเมื่อแล้วพี่น้องเนาะ
พยายามกินนม
เดี๋ยวสิออกไปเอาซาเล้งก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
แต่ก่อนแต่หลัง
ปาดพี่น้องเอ้ย ทีแรกว่าสิเมื่อแล้วพี่น้อง พอดีป้าเพิ่นหาให้มาส่งแม่ใหญ่พี่น้องเนาะ
เออ
ม่วนแห้งบ่แม่
ฮะ
ม่วนแห้งบ่
เออ
ปาดทีโทพี่น้องเอ้ย
ม่วนแฮะ
แม่ใหญ่ชื่อว่าไหนแม่ใหญ่
แม่นุกแม่ใหญ่นุก
แม่นุกโอ้โดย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 
อืมรู้จักบ่นุก
เฮาหูจักเพิ่นอยู่ลุงนุกนะ
เออแม่แล้วน่ะ
โดยปาดเถอะแม่แม่ลุงนุกเนาะ
เออ
โดยคอยเด้อแม่ใหญ่เด้อเดี๋ยวเบิ่งหลานสิอันนี้ก่อน
เจ้าผัวไผก็
แป๊บ เด้อ คอยลงเด้อแม่
เออเจ้าผัวไผ
เออจับอันนี้ช่วยเพิ่นนะลูก
อุ้ยหอยบ่ไปเอากู
<laughs> คอยเด้อแม่คอยเด้อ อาเธอ
ขอบใจเด้อ
โดยแม่โดยคอยเด้อแม่เอ้ย
อืม
แม่ใหญ่นกพี่น้องเอ้ยพุ่น ม่วนแห้งเนาะแม่เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้ ทีแรกว่าสิเมื่อแล้วพี่น้องเนาะพอดี เมียลุงนุกว่าเมื่อส่งแม่ใหญ่ให้เด้อเพิ่นว่า ก็เลย ให้เพิ่น ขึ้นรถแล้วก็มาส่งเพิ่นพี่น้องเอ้ย ไปไปรับเฒ่าแม่ก่อนบาทที่นี่ สิออกไปเอาซาเล้งก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย เอาเอาซาเล้งอยู่นะมาเอาเพิ่นซะก่อน อาโธ่ เงินเพิ่นก็อยู่ ไกลเติบพี่น้องจากวัดกันเนาะประมาณร้อยกว่าเมตรร้อยสองร้อยเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่า เพิ่นย่างมายากก็เลย พอมินี่ก็เลยมาส่งเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ให้บางโบ สะพายนะคะเอาเพลงสุดท้ายสะพายนะคะมาดิ
ไปขึ้นบาทนี้พี่น้องเอ้ย ปูสาดเด้อป้า ตัดภาพไว้อีกทีพี่น้องเนาะ เอาซาเล้งมาครับถ้าแม่ไปเทียมห้อยพี่น้องบัดนี้ ปาดที่เราม่วนอยู่บ่แม่ ปาดเถอะพี่น้องเอ้ย
ม่วนไหน
ขึ้นรถได้ขึ้นรถขึ้นรถเออ
ม่วนกว่า
<laughs>
อันนั้นเนาะ ลูกแพทย์นะคะ
คุ้มอยู่เนาะอยู่จนแจ้งเลยเนาะ ปาดที่เธอพี่น้องเอ้ย
ได้มาส่ง
หักอลีเพิ่นว่า
ระหว่าง
เฮิงวันไหนมันน่ะว่านะ
เดือนหา
โอ้ยังเฮิงอยู่
ยังแม่น
ขึ้นรถแม่ขึ้นรถไปพี่น้องเอ้ย พากันเมื่อก่อนพี่น้องวันนี้เนาะสามคนพี่น้องเอ้ย พอดีพอเพื่อเครื่องเครื่องของน้ำแน่พอดีเต็มอันเนี้ย
พอตีว่าสิเมื่อไร เดือน
แล้วย่างค่ะ
อ่าโธ่
แล้ว
โดยโดยไปพี่น้องไป
เออแล้วเมื่อน้ำเฮา
เออเราจะบ่จักคือว่า
ไปพี่น้องเอ้ย
มาลำในบ้านนาพองบ่
ไปเมื่อ
เด้อเมื่อ
โอ้ยพี่น้องเนาะ
ยังขารถ
อ่ารถมาหับนะเนาะ คันรถใหญ่ก็เสียว หับเมื่อส่งซะดอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังถ่ารถใหญ่มาหับเอาซุเพิ่นปาดโธ่
ช่วย
โอ้รถใหญ่มาแล้วรถใหญ่มาแล้วหลีกก่อนพี่น้องเอ้ย กระจัดกระจายเลย อือหือควันปุ๊บ เต็มปอด โอ้มาอีกเลยพี่น้องคันหนึ่งพอ เออม่วนขนาดเนาะป้าเนาะ
ม่วนขนาด
อืม
นะเขาคักคัก
แก้แก้แก้
แทงสีอันเป็นบ้านมันแม่นเรื่องนี่บ่ทอม ครับ แทงสีไม่เห็นเป็นบ้านะมันคือ มันแม่นเรื่องนี่แล้ว
วง วงแพ็กซีนะบ่วงนี่นะ
บ่
คือหักบ่คือได้เลยเขาล้ำนะ อะไรเพ่แบบนี้จะเอาไปได้
อืมฟันไงง่องเลยพี่น้องเอ้ย
ใช่
ได้คอยได้ป่ะเอ้ย มาโทษพี่น้องเอ้ย
ภาษาเดียว
<laughs> โอ้ปุลุงพุงหัวเนาะ โดยโดยป้าไปโดยโดยโดยไป เมื่ออีกเขาก็ได้ได้อีกยังป้านั่นนะ
กกอันนั้นกกพูดกกเนียมน่ะเด้เนียม
ฮะ โอ้
อาจจะเมื่อ
พวกเมียบ่นี่
โดยโดยโดยไปพี่น้องเอ้ย
เช้าให้เอาไปใส่หลายหลายนะเอาบ่น่ะ
จงป้าเพิ่นฮอดเฮือนพี่น้องเอ้ย
ใส่มัน
ครับโธ่
ใส่แล้วก็ใส่
ม่วนหลายม่วนหลายเพิ่นว่า
ใส่
จนแจ้งจางปางพี่น้องเอ้ย ม่วนแฮงม่วนแฮง <laughs> จนแจ้งเลย
แจ้ง
อุ้ยพี่น้องเอ้ย คักขนาด
ไป
มัน
ปาดเธอพี่น้องเอ้ย
เออมีกับมันลัดเจ้า
โอ้ <laughs> ขีตะเวนจนพ้นเนาะ ม่วนคักม่วนแน่อีหลีเพิ่นว่าปาดพี่น้องเอ้ย แจ้งจางปางเลยเพิ่นว่า เจ้าบ่ได้นอนจักดีหรือว่าแม่หรือว่านอนอยู่
รักก็ดีนะ
ปาดเท่าพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่บ่ได้
โยมมัน
เบิดบ่น้ำจ้ะนะแม่ น้ำกินเบิดบ่
ยัง
เออ
เรือหิวมาน
หิวมาน้ำเลย
น้ำมันจะไปมันก็ยัง
ลูกไผ่เพิ่นนั่น เอาเอาไปให้แต่เฮือนพี่ได้พี่น้องเอ้ย
ไม่รถ เอาไปแต่เงินพี่
เออน้ำเย็นนะเอาไปแต่พี่ได้
บ่แล้วน้ำจะไปนั่น
เออนั่นสไปนะ
อ่ะ
เพิ่นอันนั้นบ่จัก
เงินไปเอาอยู่
เออ ซื้ออาหารป้ามาจากแรกเขาไปให้นะ อ่าที่เท่าพี่น้องเอ้ย อืม พาดพี่น้องเอ้ยพอ ตะเวนจนขึ้นพี่น้องเนาะ ม่วนอลีถ้าแม่กับป้าว่าพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับก่อนเด้อพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องผู้ไปสุขสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ พ่อมินี่เขากล่าวคำว่า สำบายดี